หัวสูงหรอ ชอบผู้ชายรวยหรอ ชอบผู้ชายมีตังหรอ บางคนอาจจะโดนคำถามนี้นะคะ แต่ Lady Ju บอกเลย คุณไม่ต้องแคร์ค่ะ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณจะเลือกอะไร ที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ คุณรู้อยู่ค่ะว่าคุณคู่ควรกับของแบบไหน ของบางอย่างมันไม่ได้คู่สำหรับทุกคนค่ะ ผู้ชายบางคนพอเขาไม่ใช่ไทป์ในสิ่งที่เราต้องการ เขาก็แค่พูดบางอย่างเพื่อให้ เขารู้สึกดีค่ะ ทำให้เรารู้สึกแย่และเขารู้สึกดีค่ะ แค่นั้นเองค่ะ คุณอะรู้อยู่กับตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่คุณรู้ค่ะ คุณจะเข้าร้านอาหารแบบไหนก็เรื่องของคุณค่ะ คุณจะไปกินสตรีทฟู้ดข้างทาง หรือคุณจะไปทานอาหารห้าดาว คุณก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าคุณคู่ควรกับของแบบไหน เพราะของบางอย่างมันไม่ได้มีให้กับ